คุณจะต้องเตรียมตัวการพูดไม่ใช่เตรียมสิ่งที่ต้องพูด แต่เตรียมความรู้สึกที่คุณต้องพูด ความรู้สึกที่คุณอยากให้เขารู้สึก คุณต้องรู้สึกอย่างนั้นก่อน เวลาเราพูดอะไรก็ตามนะคะ เราอยากให้คนฟังรู้สึกยังไง คุณต้องรู้สึกอย่างนั้นก่อน คุณอยากให้เขาตื่นเต้น หน้าคุณต้องยิ้ม happy ก่อน แต่ถ้าคุณอยากให้เขาตื่นเต้น แต่คุณขึ้นมาหน้าตึงเลยนะ หน้าแบบหน้าเป็นหน้าเป็น zero อะศูนย์อะคือไม่มีความรู้สึกอะไรเลย วันนี้มีข่าวดีมากเลยจะประกาศว่า ทีมเราได้หกล้านแล้วนะ <sighs> emotional นะโคตรสำคัญเลย โดยเฉพาะพวกคุณที่ advance มากๆ บางคนอะ present อะไรพูดอะไรออกมานะคำพูดดูหวือหวามากเลยแต่หน้าตาไม่มี feeling คือหน้า blank มากอะถ้าเห็นหน้าจะหมดอารมณ์ทันทีเลย เพราะหน้าตึงมากหน้าธรรมดาแต่เสียงดีมากเลย emotional ดีมากแต่หน้าไม่ค่อยออก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำ presentation หรือทำ public speaking เขาเห็นหน้าเรา สิ่งที่ต้องออกด้วยคือไปทั้งหมด